Hey, hello.
มันต้องการ
What are you doing? It looks so much fun.
โดน1000เปิด
มันจะฟันอะ
Is he the good?
เฮ้ย มันจะยัง
หรือ40หรือ40
เพีย เสียเลือดทนได้ เสียเมียได้ เสีย คุณจะทนได้
ถ้าไม่เข้าใจ
ส่วมโรมันต้อง
แตงโม
โปรแกรมฝึกภาษาอังกฤษรูปแบบง่าย สะดวกประหยัดโดย
พ่อบุญใหญ่